นี้บอลชาทุกคนไปตะลุยกินร้านเด็ดร้านอร่อยที่ Gourmet Eats Paragon กันที่เดียวบอกเลยนะครับว่าจุกจุกรอช้าไปเริ่มที่ร้านนี้กันเลยนะครับกับร้านน้ำเต้าหู้ปูปลาเมนูที่บอลชอบกินนะครับก็จะเป็นเมนู
มาที่นี่ ไม่ ส่วนเมนู
Slurpee แตงโม
ถ้าใครติด
ตามบอลอยู่นะครับจะรู้บอลกินเมนูเนี้ยบ่อยมาก
แตงโม
สกู๊ปด้านบนเนื้อหวานกรอบ Slurpee แตงโมด้านล่างที่มีความหวานกำลังดีต่อที่ร้านนี้นะครับกับร้านชาไอเอ็นจอเนี่ยเขาเป็นร้านชาจากจีนนะครับดังมากเรื่องชาผลไม้สดแก้วเนี่ยที่บอลได้มานะครับก็จะเป็นชามะม่วงครีมชีสชาถังผลไม้แบบเนี้ยเขาก็มาโซนต่อไปนะครับจะเป็นโซน
เข้ากับ ไป คือร้านนี้ ส่วน หรือจะเป็น ส่วน
food court ใน Gourmet Eats ร้านที่บอลกินประจำนะครับก็จะเป็นร้านนี้เลยกับร้านผัดไทยพิซซ่ามาที่ร้านก็คือเสิร์ฟไวจริงนะครับเมนูเนี้ยบอลรอไม่ถึง
อีท ไหม
ห้า นาทีเด่นของผัดไทยร้านนี้นะครับคือตัวเส้นเขาจะมีความเหนียวนุ่มรสชาติจะมีความหวานหวานก็คือไซส์ใหญ่เต็มคำจานเนี้ยบอลถือว่าผ่านเลยนะตามมาด้วยร้านเนี้ยกับร้านโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำร้านเนี้ยคนเข้าคิวเยอะเหมือนเดิมบอลสั่งเป็นข้าวมันไก่เนื้อน่องพิเศษมาข้าวมันที่ร้านหอมอร่อยเม็ดเรียงสวยจิ้มเข้มข้นส่วนไก่ก็ดีดีโซนเนี้ยกับโซนเค้ก
จุดเด่น ส่วน นะ ซึ่ง อันนี้มัน ตัว น้ำจิ้ม และ
showcase เป็นสายหวานมาโซนเนี้ยคือถูกใจแน่นอนมีทั้งพวกเค้กมาการองเต็มไปหมด
ใครที่ เขามี